และนี่ก็เป็นอีกฉากที่หนุ่มอ้ำควงกำปั้นตะบันใส่หน้าหนุ่มป๋อเข้าเต็มๆโทษฐานที่ขโมยหัวใจนางเอกเบนซ์ไปครอง และร่ำลือกันว่าฉากบู๊ต่อยตีของอ้ำป๋อตั้งแต่เปิดกล้องกันมาทุกครั้งเล่นเอาเดือดร้อนกันไปตามๆกันค่ะ เพราะเมื่อพระเอกอ้ำสวมวิญญาณเกเรแล้ว ก็เหมือนกลายร่างเป็นยักษ์ตัวเขียวได้โชว์พละกำลังมหาศาลตลอดเวลา โดยเฉพาะกับสาวหุ่นปลิวลมก้อยรัชวิน ที่มีหน้าที่คอยดึงคอยฉุดรั้งหนุ่มอ้ำในฉาก ก็ดูลำแขนของอีหนูแล้วเหมือนเอาไม้ซีกไปหยุดไม้ซุงยังไงอย่างนั้นเลยละจ้า
ตัวเล็กนู่นนะคะโดนตลอดทุกคนจะลุมแกล้งก้อยตลอดเพราะว่าแกล้งเราได้เรื่อง
บางทีไม่อยู่ในฉากก็ใช้กำลังโดยไม่มีสาเหตุก็มีเหมือนกัน
พูดดีๆเดี๋ยวฉากหน้าแขนหักพูดดีๆนิดนึงโอเคป่ะจ๊ะนึกถึงสวัสดิภาพตัวเองนิดนึงสารภาพว่าหมั่นเขี้ยวแค่นั้นเองครับหมั่นเขี้ยวรู้ว่าเบาได้แต่ก็ ขอสักนิดนึงครับ
และวันนี้พระเอกป๋อขอเป็นศิลปินเปิดหมวก1วันเพื่อภารกิจระดับชาตินี้ค่ะ
ช่วยน้ำท่วมนะ
ช่วยเขาหน่อยสงสาร
ไปเลยเข้าไป
ส่วนยอดบริจาคได้เท่าไหร่สอบถามที่พี่ป๋อเอาเองนะคะ